สวัสดีทุกคนนะครับ พบกันเช่นเคยครับที่เพจ Player Number สิบ และ ไลน์ at at Sport News นะครับ วันนี้ผมแมนโกศินทร์ก็มีเรื่องฟุตบอลไทยมาเล่าสู่กันฟังนะครับ คือในช่วง สองสาม วันที่ผ่านมาเนี่ย โอ้โห ต้องบอกว่า สื่อไหนก็ไม่รู้นะครับที่ตีข่าว นักเตะในเอเชียในอาเซียนจะย้ายมาเล่นไทยลีกเยอะแยะมากมายนะครับ ก่อนหน้านั้นก็เป็นเฟบี้อาริยันดี้นะครับ เป็นปีกขวาตัวจี๊ดทีมชาติอินโดนีเซียของสโมสรเปอร์ซิบบันดุงที่เล่นข่าวกับทางเมืองทองยูไนเต็ดนะครับ ผมก็เห็นข่าวตอนแรกก็ยังอยากรู้ว่าที่มามาจากไหนก็ไปทราบว่ามาจาก ทาง อี เอส พี เอ็น นะฮะของเอเชียที่สิงคโปร์นะครับ ผู้สื่อข่าวที่นั่นเขาเล่นข่าวนี้ขึ้นมานะครับ คือความเป็นไปได้มันยากอยู่แล้วนะฮะเพราะว่านักเตะอินโดนีเซียหรือว่ามาเลเซียในระดับตัวท็อปของพวกเขาเนี่ยเล่นอยู่ในลีกตัวเองค่าจ้างมหาศาลนะครับ คือเป็นลีกที่เขาจ่ายแพงนะฮะนักเตะระดับสตาร์ทีมชาติเนี่ยเงินเดือนต่อเดือนเป็นล้านนะฮะเป็นล้านบาทนะครับ ทีมไทยทีมไหนจะไปจ้างนักเตะอาเซียน ซึ่งคุณภาพก็ไม่ได้ต่างจากนักเตะไทยเท่าไหร่ ในราคาที่แพงกว่านักเตะไทยล่ะนะครับต้องซื้อตัวด้วยอ่ะเพราะฉะนั้นก็ผมคิดอยู่แล้วว่ามันเป็นไปไม่ได้ ล่าสุดวันนี้เนี่ยเปอร์ซิบบันดุงนะครับก็ออกมาแถลงการปฏิเสธข่าวนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ บอกว่าเป็นแค่ข่าวลือคิดกันไปเองนะฮะเพราะว่าเฟบี้เนี่ยหรือว่าเจ้าของฉายาเนมาของอินโดนะฮะเขา ยังอยู่ในภารกิจสำคัญช่วยต้นสังกัดในการลุ้นแชมป์ลีกอินโดซีซั่นนี้ แล้วก็เป็นตัวสำคัญของสโมสรและทีมชาตินะครับ ดังนั้นจะไม่มีการปล่อยย้ายไปไหนอย่างแน่นอนครับ ทางสโมสรก็ต้องการให้เจ้าตัวอยู่รับใช้ต้นสังกัดต่อไปอยู่แล้วนะฮะ อันนั้นข่าวหนึ่งครับ วันนี้มาอีกหนึ่งข่าวนะครับ อาลี มับคูดกองหน้าเรียกว่าของแสลงของทีมชาติไทยเลยนะฮะของ ยู เอ อี นะครับกองหน้าตัวเก่งของพวกเขาเนี่ยไม่รู้ว่าลือยังไงมาจากไหนครับ บอกว่าทีมในไทยลีกสนใจจะดึงเข้ามาเป็นกองหน้า แล้วก็ตีข่าวไปกับราชบุรี เอฟ ซี ซึ่งทางคุณฟลุกธนวัฒน์นิติกาญจนา ผู้จัดการทีมก็ออกมาปฏิเสธข่าวนี้ไปแล้วนะครับ ว่าไม่มีความสนใจ เพราะกองหน้ามีพร้อมใช้งานอยู่แล้วนะครับ คืออาลี มับคูดเนี่ย ต้องบอกก่อนเลยว่าชื่อนี้มาได้ยังไงไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่าเขาอ่ะอยู่ในลีก ยู เอ อี นะครับเล่นให้กับสโมสรอัลจาซีร่านะฮะมาตั้งแต่เริ่มค้าแข้งตั้งแต่เยาวชน ตอนนี้เขาอายุ ยี่สิบเก้า ปีนะครับเขาไม่เคยย้ายไปไหน เจ้าตัวเนี่ยอยู่บริษัทสังกัดของเอเจนต์บริษัท ที ดี เอส Sport นะครับซึ่งเอเจนต์เจ้านี้ดูแลนักเตะเยอรมันเป็นส่วนใหญ่อาลี มับคูดก็เป็นแทบจะคนเดียวเลยมั้งครับที่มาจากตะวันออกกลาง คือเขาเคยมีแนวคิดจะส่งออกไปเล่นที่ลีกเยอรมันอยู่เหมือนกัน แต่ว่าด้วยความที่นักเตะ ยู เอ อี เนี่ยไม่ค่อยมีการ export ไปเล่นต่างประเทศ คือสตาร์ของ ยู เอ อี สาม คนหลักๆนะครับ ก็จะมีโอมาอับดุลเราะห์มาน มีอาลี มับคูด แล้วก็อาเมดคาลิวนะครับสองกองหน้าคู่กัน แล้วก็โอมาเป็น playmaker คือเคยมีแนวคิดจะส่งไปเล่นยุโรป แต่ว่า ก็ไม่ได้ไปนะครับ อย่างโอมาเนี่ยเคยไปซ้อมไป test กับแมนซิตี้แต่ก็ไม่ได้เซ็นเพราะว่าแพงเกินไปนะฮะ อย่างอาเมดคาริลเนี่ยเคยไปฝึกอยู่กับไบเยิร์นมิวนิกด้วยนะครับ แต่ก็ไม่ได้เซ็น คือในตะวันออกกลางเนี่ยการจะย้ายไปในยุโรปหรือนอกประเทศค่อนข้างจะยากเพราะว่าลีกเขาจ้างแพงไปที่อื่นมันก็แพงเกินไป แล้วก็เขาไม่ค่อยมีแนวคิดที่จะออกไปสู่โลกกว้างด้วย เราจะเห็นว่าพวกนักเตะซาอุ นักเตะ ยู เอ อี อะไรประมาณนี้ไม่ค่อยไปเล่นยุโรป จะมีก็เป็นพวกแบบอิหร่านนะฮะที่ไปเยอะหน่อย อิหร่านอิรักอ่าอย่างพวกคูเวตอะไรเงี้ยไม่มีออกนอกนอกประเทศเลย หรือว่าออกไปก็คือไปเพื่อนบ้านในแถบอ่าวด้วยกันนะครับตะวันออกกลางด้วยกัน อาลี มับคูทเนี่ยผมไปดูมูลค่าการตลาดของเขานะครับล่าสุดปีนี้มูลค่าของเขาอยู่ที่สามล้านสองแสนยูโร ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณประมาณร้อยล้านบาท ใครจะไปซื้อร้อยล้านบาทฮะเมืองไทย ตอนนี้มีแต่ทีมจะรัดเข็มขัดนะครับ แล้วยิ่งไปซื้อมาร้อยล้านไม่บวกค่าเหนื่อย ไม่รวมค่าเซ็น ทีมไหนในไทยลีกครับจะไปซื้อ ตอนนี้นักเตะไทยในไทยลีกที่มีการโยกย้ายแพงสุดเนี่ยก็คือธนบูรณ์เกษารัตน์ห้าสิบ ล้านนะครับ หรือว่าที่ย้ายออกอย่างเดียโก้ดิซานโตตามข่าวก็บอกว่า ห้าสิบ ล้าน อาลี มับคูทร้อยล้านนะฮะ เป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะครับ แล้วยิ่งปีที่แล้ว สองพันสิบเก้า เนี่ยค่าตัวเขาประมาณ สี่ ล้านยูโร หรือประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ กว่าล้านบาท เพราะฉะนั้นผมบอกได้เลยว่ามโนทั้งนั้นครับสองคนนี้ทั้งเฟบี้ของอินโด แล้วก็อาลี มับคูทของ ยู เอ อี จะไม่มาเล่นไทยลีกครับ เพราะว่าไม่มีทีมไหนจ่ายไหวนะครับอ่ะสรุปกันวันนี้นะบอลไทยสั้นๆ ติดตามได้ทุกวันครับที่เพจ Player Number สิบ และ ไลน์ at at Sport News นะครับ วันนี้ผมแมนโกศิลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ